อันวาผู้นำที่ชอบเจรจา นอกจากติดคุกทุจริตแล้ว ยังถูกจับคุกร่วมเพศผู้ช่วยชายและคนขับรถภรรยาถึง2คดีติดๆต้องนอนคุกหลายปี จากที่ไทยยุติข้อตกลงสันติภาพกับกัมพูชาทำให้ผู้นำมาเลมีการออกมาจะช่วยฟื้นเจรจา ขณะที่ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เป็นกลาง ท่ามกลางกระแสข่าวการย้อนคดีของผู้นำมาเลที่ถูกดำเนินคดีหลายข้อหา ชนิดที่ว่าช็อกไปทั้งอาเซียน หรือว่าโลกเลยก็ว่าได้ ทั้งนี้เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2568 มีการรายงานว่ารัฐมนตรีอันวาอิบราฮิมของมาเลเซียได้มอบหมายให้พลเอกนิซัม จาฟาผู้บัญชาการทหารสูงสุดดำเนินจัดการเจรจาครั้งใหม่หลังประเทศไทยได้ประกาศระงับปฏิญญาสันติภาพไทยและกัมพูชา อันวาระบุว่าขณะนี้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของมาเลเซียกำลังเจรจาต่อ โดยกล่าวว่าข้อตกลงเดิมคือการถอนกำลังออกจากชายแดนและแก้ไขปัญหาเหตุระเบิดจากทุ่นซึ่งกำลังอยู่ระหว่างการดำเนินการล่าสุดวันนี้ 12 พฤศจิกายน 2568 ใน Facebook Army Military Force ได้มีการโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความถึงความเคลื่อนไหวของนายกมาเลเซียอย่างต่อเนื่อง 2 ข้อความดังนี้ มีรายงานว่าอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียเปิดเผยได้มีการมอบหมายให้พลเอกนิซัม จาฟาผู้บัญชาการทหารสูงสุดของมาเลเซียจัดเจรจาสันติภาพไทยและกัมพูชารอบใหม่ทันทีหลังฝ่ายไทยระงับข้อตกลงสันติภาพระหว่างไทยและกัมพูชาที่มีการลงนามร่วมกันในการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ 47 ในกรุงกัวลาลัมเปอร์เนื่องจากทหารไทยเหยียบทุ่นที่ทหารกัมพูชามีการลักลอบนำมาวางไว้ที่ห้วยตามาเรียคุณทราบหรือไม่อันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียคนปัจจุบันในอดีตเขาถูกตัดสินจำคุก 6 ปีด้วยข้อหาทุจริตในปี 2542 และเขาถูกตัดสินจำคุกอีก 9 ปีด้วยข้อหาร่วมเพศกับชายในปีพ.ศ. 2543 ต่อมาในเดือนกรกฎาคมปีพ.ศ. 2551 เขาถูกจับกุมจากข้อกล่าวหาว่าร่วมเพศกับเพื่อนร่วมงานชายคนหนึ่งแต่สุดท้ายศาลพิพากษายกฟ้องคดีร่วมเพศกับเพื่อนร่วมงานในเดือนมกราคมปีพ.ศ. 2555 เนื่องจากมีหลักฐานพยานไม่เพียงพอนั่นเองที่ทำให้ทีมข่าวคริติกค่ะจึงมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงว่ามีความเป็นมาอย่างไรมีข้อมูลที่ถูกต้องและมีการนำเสนอเรื่องนี้กันจริงหรือไม่ก็พบไทม์ไลน์ของคดีดังนี้วันที่ 2 กุมภาพันธ์ ปี 2553 ศาลมาเลเซียเปิดพิจารณาคดีนายอันวาอิบราฮิมผู้นำฝ่ายค้านมาเลเซียถูกกล่าวหาว่ามีความสัมพันธ์ทางเพศกับอดีตผู้ช่วยชายวัย 23 ปี โดยคดีนี้ได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนต่างชาติ มีเจ้าหน้าที่ทูตจากสหรัฐ สหภาพยุโรป ออสเตรเลีย ญี่ปุ่น และอังกฤษเข้าร่วมสังเกตการณ์ซึ่งหากศาลตัดสินว่ามีความผิดจริง นายอันวาอาจจะต้องรับโทษสูงสุด 20 ปี ทั้งนี้นายอันวาเคยถูกคุมขัง 4 ปีในคดีลักษณะเดียวกันก่อนหน้านี้ แต่สุดท้ายศาลสูงสุดกลับคำพิพากษาว่าบริสุทธิ์ 10 กุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. 2558 ศาลฎีกามาเลเซียได้มีการตัดสินชี้ขาดว่านายอันวาอิบราฮิมแกนนำฝ่ายค้านมีความผิดฐานล่วงละเมิดทางเพศผู้ช่วยชายเมื่อปีพ.ศ. 2551 คำตัดสินครั้งนี้ส่งผลให้นายอันวาวัย 67 ปีต้องถูกจำคุก 5 ปี นายอันวาได้มีการยื่นอุทธรณ์ต่อศาลฎีกาหลังจากเมื่อเดือนมีนาคมศาลอุทธรณ์ตัดสินว่าเขามีความผิดในข้อหาดังกล่าวซึ่งนายอันวาระบุว่าเป็นการกลั่นแกล้งทางการเมือง เมื่อปีพ.ศ. 2543 นายอันวาถูกตัดสินจำคุกข้อหาประพฤติผิดทางเพศกับอดีตคนขับรถส่วนตัวของภรรยาก่อนได้รับการปล่อยตัวในปี 2547 14 ธันวาคม ปีพ.ศ. 2559 นายอันวาอดีตผู้นำฝ่ายค้านมาเลเซียหมดโอกาสทวงคืนอิสรภาพหลังผู้พิพากษาศาลรัฐบาลกลางปฏิเสธคำขออุทธรณ์โทษจำคุก 5 ปีในข้อหารักร่วมเพศขณะที่ผู้พิพากษาทั้ง 5 คนลงความเห็นเป็นเอกฉันท์ว่าการที่อันวายื่นคำร้องขอให้ศาลทบทวนคำพิพากษาเมื่อปี 2014 ซึ่งนับเป็นช่องทางต่อสู้ทางกฎหมายครั้งสุดท้ายสำหรับเขาไม่มีเหตุผลอันสมควรนายอันวาถูกตัดสินจำคุก 5 ปีในข้อหามีเพศสัมพันธ์ทางทวารกับอดีตผู้ช่วยชาย